จดหมายเหตุกรุงศรี ที่บ้านท่าระแนะจังหวัดตราดมีวิถีประมงพื้นบ้านที่สืบทอดต่อกันมาคือการเหยียบกั้งที่เป็นภูมิปัญญาเพื่อการหากั้งของชาวประมงตราดครับโดยใช้การเหยียบปิดทางเข้าออกบนหน้าดินเลนปนทรายซึ่งเป็นทำเลที่กั้งมักอาศัยอยู่ก่อนอาศัยความชำนาญใช้มือดักจับขึ้นมา ฤดูหากั้งที่ชุกชุมที่สุดคือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม โดยเป็นกั้งขาวที่ตัวใหญ่กว่าที่อื่นเพราะอาศัยในพื้นที่ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งชาวบ้านท่าระแนะได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงนิเวศที่ช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนให้เกิดความยั่งยืนสืบไป ในตอนหน้าเราจะไปร่อนพลอยที่อำเภอบ้านไร่กันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย